เพราะไง
อ้าว
ต้องพูดอะไรบ้างอ่ะ
ชอบพูดอะไร จะพูดอะไรล่ะทุบกระปุกทำลายทรัพย์สิน
ตีหัวทหารครับวันนี้
อืม
นี่เราจะตีหัวทหารกัน
เดี๋ยวตี
เราจะตีหัวคสชครับวันนี้
เฮ้ยอย่าพูดนะ
เราจะตีหัวรั้วของชาติ คลอดแล้วครับกระปุกออมสิน
อืม
เราลุ้นกันดีกว่า ว่า ตัวนี้ จะได้กี่สิบ
อืม ใส่แต่เลเซอร์
<laughs> เอานะ ตรงไหนอ่ะ
อืม ข้างบนหัวมันโป่ง
ตีหัวให้เรา อุ้ย
ๆลูกหนี้ไม่ยอมใช้หนี้
ดูไส้ดูไส้ดูไส้ ดูไส้ทำไมใกล้ทำไมใกล้ ดูไส้ดูไส้โอ้โหดูหัวพี่ทหาร หลายคนจะงงครับว่าทำไมแบงค์เป็นสามเหลี่ยม โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยไส้ โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวก็มีคนมายืมอีก
พอแล้วครับ
เทออกมาให้หมด
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับผม มันหยอดไม่ลงนะครับแต่ว่าจะหยอด
เออมันบาดมือ
ให้ถึงปีใหม่ครับแต่มันเต็มแล้วครับ นี่คือโบนัสของผมนะครับผม อืม
<laughs>
ผมก็พนักงานคนหนึ่งครับผม
ของบ้างดิ
ต้องเก็บหอมรอมริบเองครับ โบนัสตัวเองครับทำงาน ปีนี้นี่ครับผม นี่ครับ ทำงานมาทั้งปีครับผม แบ่งเก็บแบ่งใช้ครับหมดแล้ว ตั้งแต่เมษาครับเมษาเก็บตั้งแต่เมษาครับ
หยอดวันละเท่าไหร่คะ
อื ม หยอดวันละเหรอ
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งก็ห้าพันครับผม ไม่ใกล้ไม่ใกล้ นี่ครับนี่นี่นี่ ครับเป็นนกครับ โอเค
หนกบ้านทอง ไปยัง
หมดแล้วครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย